ว่ากันว่า หากพบกองทองแล้วใจไม่เต้นแรง นั่นคือปู่โสมยอมให้เจ้าเดินผ่านโดยไม่ทดสอบ ตำนานรากษส ปู่โสมเฝ้าทรัพย์ ผู้พิทักษ์สมบัติโบราณ ร่างท่านสูงใหญ่ ผิวคล้ำ ดวงตาแดงเรือง ทรงพลังเกินมนุษย์ ปู่โสมไม่หวงทองคำ แต่หวงศรัทธาและความซื่อสัตย์ ผู้โลภจะเห็นทรัพย์ลวงนำทางสู่ความพินาศ ผู้มีใจบริสุทธิ์จะได้ยินเพียงเสียงป่าเตือนให้ถอย ว่ากันว่า หากพบกองทองแล้วใจไม่เต้นแรง นั่นคือปู่โสมยอมให้เจ้าเดินผ่านโดยไม่ทดสอบ แต่หากโลภแม้เพียงวูบเดียว ป่าทั้งผืนจะกลืนเจ้าไปพร้อมทรัพย์นั้น
สำหรับผู้เข้าร่วมใหม่ตอนนี้ที่ at เจ็ดแปดเก้า steps เขาเพิ่มให้อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่ไม่เกิน สามร้อย รีบเลยตอนนี้